เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน SD Gundam Eternal นะครับ วันนี้มาพูดถึงสรุปก็คือไทยตู้เราควรเปิดหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นมาใหม่นะ ถ้าผู้เล่นมาใหม่มันไม่มีทางเลือกอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องรี อันนี้พูดถึงนะ เดี๋ยวหมีพูดสรุปก่อนหมีจะพูดเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมครับผู้เล่นใหม่ควรจะรีหาอะไรหนึ่งต่อไปเป็นในส่วนตู้ระหว่าง New Type กับ Lighting Fast ตอนนี้ใครโหดกว่ากันอันนี้หมีลองไปดูแล้วเดี๋ยวบอกให้นะครับ มีคนบอกให้หมีเปิด1โลโอเคหมีจัดมาให้แล้วครับ เดี๋ยวเปิด1โลให้ดูเลย พอดีตะกี้หมีเปิดไปโคตรเกลือเลยแต่หมีเปิด1โลได้ไฮนิวก็เลยขอลองตู้ตัวหนึ่งเลยครับ ข้อที่ฮาที่สุดของวันนี้แล้วก็คือ <laughs> ฮาก็คือพี่ดิทินี่ชินเนี่ยแหละครับ ตัวฮาสุดแล้วตอนนี้ ชินมันยังไงดื้อนี่ครับดิทินี่เป็นสายแท้งโอ้โหอย่างฮาเลย คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะตามไทม์ไลน์ตอนนี้ดิทินี่ต้องเป็น limited นะ แต่ว่าไม่รู้Bandai เกลียดอะไรพี่ชินหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือดิทินี่มันไม่ควรเป็นแท้งเลยครับ คือดูจากความบ้าของบินในความบ้าของชินในการ์ตูนมันฟาดมันยิงแหลกมันฆ่าเรียบเลยนะ ไม่เคยมีดิทินี่เข้าไปแทงให้ใครนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ก็คือพี่ชินน่าสงสารอยู่นะ ตู้ก็ดิทินี่ limited ก็ไม่มา <laughs> ตัวสร้างดิทินี่ก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใครจะสร้างดิทินี่แทงเอาไปทำอะไรครับเนี่ยโหหมดกันเลยดิทินี่ จะบอกว่าฮาหรือสงสารดีวะ โอเค แล้วก็วิธีการทำ hi nu 3ดาวสำหรับผู้เล่นมาใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าควรทำยังไง อาจจะเปิดสัก 2 ตัว แล้วก็มีวิธีหาอัพดาวอีก 2 เดี๋ยวมีจะบอกให้ฟังนะครับ เอาเดี๋ยวเอาเรื่องยานแม่ก่อนเลยมาคุยเรื่องยานแม่ก่อนเลยมาครับ คนถามเยอะนะครับ สรุปตู้ hi nu ควรจะรีไหมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่า ID พัง ID ไม่ค่อยดีหมีแนะนำให้รีนะ เพราะว่าอาจจะรีเอาอะไรใช่ปะถ้าเกิดให้หมีโฟกัสอะควรโฟกัสที่ยานแม่ครับทำไมโฟกัสที่ยานแม่ เพราะว่ายานแม่ของไบค์เนี่ยมันเป็นแค่ limited มันจะมีแค่ขายช่วงนี้ hi nu ก็เหมือนกัน ข้อดีก็คือถ้าเพื่อนๆ3ดาวจะบวก status ถึง 44%ก็เหมือนยานแม่รัก ก็อันนี้คนก็รู้อยู่แล้วว่ายาน 44%เนี่ยกับยาน status 25 30 มันต่างกันมากครับ คนเล่น PVP เล่นด่านอะไรก็รู้อ่ะมีกับไม่มีมันต่างกัน แต่ว่าต้องบอกตรงนี้ว่า New Type เนี่ยมันแคบมากกว่า One Shot มากนะครับหมีดูตัวแล้ว แล้วก็ข้อสำคัญที่หมีรู้สึกงงมาก มันไม่มีในไนติงเกลนะ มันมีไฮนิวกันดั้มมันมีไฮนูกันดั้มก็จริงแต่ว่าเป็นแทงนะครับ มันควรต้องมีไนติงเกลเพราะว่าไนติงเกลเนี่ยคนขับคือชา มันควรจะต้องเป็น new type อยู่แล้วถูกไหมแต่เขาไม่ใส่มาเขาอาจจะมองว่ามันโกงไปหรือเปล่า แต่หมีมองว่าจริงๆควรใส่ไหมมันจะ perfect มาก เอาดับแรกถ้าคิดว่าจะเล่นใช่ไหมครับ จะรีนะหมีว่ายานแม่หายากสุด ความรู้สึกหมีควรจะ3ดาว อันนี้พูดถึงคนจะรีนะ ยานแม่ไบค์3ดาวไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติรีไม่ได้จริงก็ยานแม่ไบค์2ดาวแล้วก็ไปซื้อฮาโลลุงไปใส่ก็ได้ครับ แล้วเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ก็นี่เลยไฮนิวกันดั้มควรจะ3ดาวครับ ถามว่ามันเก่งไหมก็เหมือน Strike Freedom อะเพียงแต่ว่ามันยิงไกลเพิ่มขึ้นอีกช่องหนึ่ง เก่ง แล้วก็ข้อดีที่หมีเห็นคือมันถึกกว่าตรง Fin Funnel Barrier เนี่ยแหละครับ นี่เห็นไหมเมื่อเราโดนโจมตีไกลต้องเป็น beam ป่ะเนี่ยมันไม่เขียน B อ๋อเป็น beam ครับ beam แรงเห็นไหมต้องเป็นการโจมตีเกี่ยวกับ beam ครับจะโดนลด damage ทันที 60% ก็คือ พอเวลาไปโจมตีอัมโมโรมาใช่ป่ะอัมโมโรมันจะกาง Fin Funnel ครับ Fin Funnel แบบในการ์ตูนเลยอะแล้วก็การ damage ครับคือโดนเบา ข้อเสียของไฮนิวกันดั้มที่หมีลองก็คือ AI ค่อนข้างโง่ อันนี้พูดตรงๆไม่โกรธกันนะ เดี๋ยวสาวกอัมโมโรด่ากู โง่ก็คือว่ามันมีท่า map แล้วทีนี้ก็คือ AI มันชอบเดินไปแล้วเอา map ยิงครับ จริงๆตัวของไฮนิวกันดั้มเนี่ยอัลโมโรมันต้องยิง 3 เป้าใช่ไหมเพราะว่ามี change step เพิ่มขึ้น แต่ว่าคอมมันเล่นไม่ค่อยมันไม่รู้ไงจริงๆอะทาง way ที่ถูกคือเอา skill EX ไปยิงก่อน 2 ทีแล้วก็ยิง map เอออย่างเงี้ยถือว่าดี แต่ว่าคอมไม่คอมมันเดินมาเอา map ยิงแล้วก็จบเลย ข้อเสียมีแค่ AI อย่างเดียวครับอย่างอื่นดีหมด มันก็คือ Strike Freedom นั่นแหละ เพียงแต่ว่ายิงเพิ่มได้อีกช่องหนึ่งแล้วก็หมีว่ามันค่อนข้างเก่งมากskill EX นี่หมีอัพเต็มแล้วเดี๋ยวไปดูของหมีก็ได้ เดี๋ยวลองเทียบ Strike Freedom ก็ได้ครับ แต่ความรู้สึกหมีให้เก่งกว่านะ นี่ที่เลเวล5ครับเลเวล5ตอนนี้หมีไปอยู่ 7,080 Strike Freedom ว่าไง Strike Freedom หมีก็มี 3 ดาวโหตอนนั้นว่าจะได้ 3 ดาวนี่โอ้โห ฉี่แทบแตกอะ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลย 6,600 ซึ่งยังไงความแรงของเจ้า ไฮนิวกันดั้มแรงกว่าแน่นอนครับ แล้วก็ยิงเพิ่มได้ 1 ช่อง คือถ้าเราพูดถึงว่าถ้า bot มันไม่เล่นแบบโง่นะใช้คำว่าโง่แล้วแบบเดินเข้าไปเอาดาบฟันอย่างนั้นก็ <laughs> หรือว่าเอา map ยิง ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของหุ่นนะใช่ไหมล่ะก็ประมาณนี้นะครับ สรุปแรงถึกเลยแรงถึกเลยแล้วก็บวก ACC แล้วก็ตัวของอโมโรมีค่า Awake ที่น่าจะแรงที่เยอะที่สุดในเกม เยอะกว่าคามิวเปล่ามันมีไม่แน่ใจยังไม่เคยดูเลย 897 น่าจะเยอะกว่าครับ ค่า Awake เยอะกว่าคามิวอีกคามิวมันเท่าไหร่ อุ้ยคามิว970คามิวเยอะกว่า แต่ว่าในส่วน status อื่นอาโมโรจะเยอะอาจจะสูงกว่านะครับที่เขาบอกว่าคามิวมีค่า new type เยอะที่สุด ในโลกของกันดั้มน่าจะจริงนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill นะครับ คือหมีมองว่าไฮนิวกันดั้มต้องเป็นอาโมโรขับคนเดียวเลย เพราะเกิดอาโมโรไม่ขับหุ่นมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลยอะเอาพูดอย่างนี้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วคนขับต้องเป็นอาโมโรนะอาโมโรร่างนี้ด้วยร่างใส่หมวกCAA นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ MP เด้งได้เลยก็คือค่า Vigor จะเต็มเลยครับ ก็เริ่มมาก็คือยิงแรงเลยก็คือเป็นข้อดีนะครับ ใช้ EN ค่อนข้างเยอะ SP ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเขาเลยเอาค่ารีมาให้ แต่จริงๆหมีว่าจริงๆไอ skill รีเนี่ยน่าจะเอาออกไอ restore EN เนี่ยเอาเป็น Attack Burst ดีกว่า เอ้ยเอาเป็นยิงไกลเพิ่มขึ้น1ช่องเอ้ยหรือว่าเขาเห็นว่ามันมี skill ยิงไกลอยู่แล้วแน่เลย เอาหลบเอาหมีว่าหลบยังดีกว่าเลยใช่ปะอย่างน้อยมีหลบด้วยก็ดีครับ แล้วแต่เลย โดยส่วนตัวมองว่า ค่อนข้างเก่งถ้าเปิดได้นะครับ ต่อไปเป็นส่วน Impulse นะครับผมก็หมีมองว่าถ้าเทียบกับ Freedom นะ อันนี้พูดจริงนะ เหนือกว่าทุกด้านเลย แถมลดกรอบถึง 35% ก็เหมือนกันของ Freedom มันลด beam Defense เห็นผลกว่าด่านตั้งแต่ Eternal ขึ้นไปพอ def บอสมันเยอะมากครับ แล้วก็ ข้อดีของ Freedom ก็คือมีท่า map ที่ยิงได้ แค่นั้นแหละ Impulse ไม่มีแค่นั้นเองครับ แต่ status อย่างอื่นหมีว่าค่อนข้างเก่งกว่า นักบินอย่างชินก็ค่อนข้างเก่งมาก แต่ไม่มีคนพูดถึงเขาเลย แล้วก็ <laughs> หุ่นดิทินี่ของเขากลายเป็นแทงด้วยนะ <laughs> ยิงแบบชินแบบ <laughs> อะไรแบบนี้เลยนะ พูดไม่ถูกเลยกู อันนี้ต้องบอกว่าโคตรเก่ง ในความรู้สึกหมีอ่ะบางคนอาจจะพูดถึงอัมโบโลหมดแต่จริงชินมันเก่งมากนะ อันนี้เราเปิดใจบักชินสักนิดนึง <laughs> ให้โอกาสบักชินมีที่ยืนบ้าง นี่จริงๆภาคนี้มันต้องเป็นภาคของชินนะ ชินจะต้องดังมากเลยอะแต่ชินโดนปู่อัมโบโล ดับเลยครับ Attack Burst Level 4 มีการยิงไกลมีหลบอีกนะ ครบเครื่องเลย โอ้โห ครบเครื่องของหุ่น support ด้วยประการทั้งปวง มี counter attack ถึง 2 ถ้าเราไปขับ Impulse เห็นไหมครับ เวลาเลือดลดมันจะเด้งเลือดด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นด่านบางด่านจะเห็นเลยว่าImpulse แม่งแบบ โอ้โห เปลี่ยนชิ้นส่วนเลือดเด้งรัวๆเลยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าเก่งมากเลยนะ เป็นคนขับ support ที่เก่งต้นๆเลย แต่ไม่มีใครพูดถึงเขาเลยครับ <laughs> จินบอกกู ในการ์ตูนกูก็ซวยเกมก็ซวยอะไรแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออยากวิเคราะห์ New Type อันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลยนะ ถ้ามีตัวครบเก่งครับ ตัวครบที่มีตัวครบใช่ป่ะก็นี่จริงๆต้องมีเดอะโอมีไม่มีครับ โดน beam แรงขึ้นแต่ว่าเราใช้คนอื่นแทนได้ จีอองโดน beam แรงขึ้นแต่ว่าไม่มีทางแรงเท่าเดอะโอครับ แล้วก็ในส่วนการลด special เนี่ย เรามีคิวเอเล่ลดได้ครับ เพราะว่าถ้าของไฮนิวก็จะเหมือนซาซาบิเลยครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือโดน beam กับ special แรงขึ้นครับ เห็นไหม เพราะนั้นเราต้องมีคิวเอเล่แล้วก็ตัวโดน beam แรงขึ้นเดอะโอจะดีที่สุดแต่หมีไม่มีนะครับ แล้วก็จริงๆ tag เนี้ยน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือควรจะเอาเจ้าไนติงเกลมาใส่แต่ไม่ใส่นะ ไนติงเกลไปอยู่ฟาสอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอพูดเรื่องรีให้จบก่อน ถ้าจะรีหมีแนะนำนะ ถ้าขี้เกียจก็เอาแค่ไฮนิว3ดาวยันแม่ใบ1ก็ได้ครับ ก็เล่นได้เลย แต่อย่างที่บอกใน New Type ชินไม่ได้อยู่ใน New Type นะครับ เพราะนั้นชินไม่สามารถที่จะอะไรครับ เข้าไปอยู่ในยานได้ ชินต้องไปอยู่ในฟาสนะ ชินต้องไปอยู่ในฟาสนะครับ เพราะนั้นเกิดเพื่อนๆขี้เกียจรี ก็เอาเป็นไฮนิว3ดาวแล้วก็ยานแม่ใบ1ก็จบนะครับ แต่จริงๆมันมีอีกยานหนึ่งของยานเบโทชิก้า PSY สามารถเล่นได้ แล้วก็ครอบคลุมมาเยอะใส่หุ่นได้เยอะมาก เดี๋ยวมีภาพไปดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูอันนี้พูดถึงนะก็ถ้าจะดีก็ เอาไฮนิว3ดาวแล้วก็ยานแม่1ก็เล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครที่คิดว่า ผมกะจะเอาแบบเอาเทพๆไปเลยใช่ไหมมีแนะนำว่าเอายานแม่ไบ3แล้วก็เปิดไฮนิวได้สักตัว2ตัวแล้วก็ยัดฮาโร่ไปเลยก็ได้ครับให้3ดาวไปเลยก็ได้แค่นั้นนะจบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนมียานไหนที่เล่นได้จริงๆหมีมองว่าจริงๆยานเบโทชิก้าเก่งกว่านิวไทอีกนะเพราะว่ายานของน้องเนี่ยมันตั้งแต่ตัวเก่าแล้วครับสเตโอ้โหมันตัวมันครอบคลุมจักรวาลเลยเพื่อนๆดู DPSY เยอะมาก มีข้อแตกต่างก็คืออะไร ลงเฟฟินิกกันดั้มได้เห็นไหม นี่โอ้โหเยอะเลยครับเนี่ยตัวแท้งก็ได้เนี่ย นาราทีฟ เดอะโอก็ใส่ได้เหมือนกันเห็นไหมแล้วข้อสำคัญก็คือเราสามารถที่จะใส่อินเพากันดั้มได้ด้วยนะครับ โอ้ยไม่ใช่อินเพามันอีกอย่างนึงขออภัยครับก็คือหมีรู้สึกว่าจริงๆยานเบโทชิก้าตัวมันก็ครบอยู่แล้วถูกป่ะอย่างเช่นเรามีไซต้าเรามี นิวกันดั้มไฮนิวกันดั้มซาซาบี้เราก็หาอะไรอีกตัว2ตัวมันก็เล่นได้แล้วถูกป่ะแต่ยานแม่ใบมันก็ดีกว่าจริงๆแหละเพราะ status มันบวกเยอะกว่าแต่มันเป็น limited ไงถูกป่ะ มันก็เลยต้องเหนือกว่าด้านนึงนะครับ นี่หมีก็ยังใส่ยานเบโทชิก้าเล่นอยู่เลยหมีว่ามันโหดนะเอาจริงๆอาจจะเป็นรองแค่ one shot อาจจะเป็นรองแค่ one shot ก็แค่นั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนยานฟาสนะยานฟาสที่ตอนนี้มาแรงมากครับเพื่อนๆลองดูได้เลย ยานฟาสมีไฮนิวเห็นไหมโอ้โหแบบครบเครื่องเลยอ่ะนิวแกนดัมเซต้าไม่แพ้เลยครับแถมมีตัวกิจกรรมของที่เราแจกมาก็คือ ดิทินี่อินเพานะ damage แรงนะครับ status max อยู่ที่เกือบ 12,000 แล้วนะตีแรงมากนะครับ เรามาดูส่วนตัวอื่น นี่เราสามารถใส่อินเพาได้เห็นไหมนี่ตัวตู้เลยครับก็สามารถที่จะเอาไฮนิวกันดั้มกับนี่อินเพาเล่นคู่กันได้แต่ว่าหมีไม่มียานลุงของฟาสติ้งนะต้องขออภัยนิดนึง ใส่เดอะโอไม่ได้นี่ไม่เห็นเดอะโอมีเดอะโอไหมไม่มีเดอะโอนะโอเค ถ้าใส่เดอะโอไม่ได้ก็จะไม่มีตัวโดน beam แรงขึ้นไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาเอาแกนดั้มนี่เลย Perfect Strike มายิงโดน beam มีแรงขึ้นได้ครับนี่โดน beam แรงขึ้นได้หน้าที่นี้ยังได้อยู่ ลด def ก็เอาอินเพาครับลด 35% เลยประมาณนี้นะครับเนี่ยสรุปตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะไลติ้งเนี่ยถือว่ามาแรงมากนะครับประมาณนี้ คือหมีมองว่าอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่า ในติงเกลมันใส่ไอ้นี่ได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแป๊บนึงนะครับ รู้สึกในติงเกลใส่ PSY ได้ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ คือหมีว่ามันหลากหลายกว่า หมียังไม่ได้ craft เลยครับ นี่ใส่เบเทโก้ได้ครับนี่เบต้าเป็นตัว ULT ของผ้าชาวเตอร์แท็กตัวใหม่ครับใส่ได้ ไนติงเกล นี่ไงไนติงเกลใส่ได้เห็นปะแต่ว่าไนติงเกลใส่ในยานแม่ใบไม่ได้นะครับนิวไทใส่ไม่ได้มันก็ยังงงอยู่เลย แล้วก็ใส่ไฮนิวได้จบแค่นี้ครับ มันค้างเป็นไรวะเนี่ย อ่ะอันนี้มีสรุป3ยานแล้วนะเพื่อนๆมียานไหนก็ลองเล่นดูแล้วกันครับสำหรับผู้เล่นมาใหม่ที่คิดกะจะรีก็มีก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดขี้เกียจรีก็เอาไฮนิวกันดั้ม3ดาวยานแม่ไบ1ก็ได้ครับเสียดายมันใส่ไนติงเกลไม่ได้นะถ้าเกิดนิวไทใส่ไนติงเกลได้โคตรดีอ่ะ ตัวแม่งเท่มากเลยอ่ะเก่งเก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะแต่ <laughs> ตัวมันเท่จริง ซึ่งเราสามารถ craft พวกไฮนิวกันดั้มแกนนิวกันดั้มซาซาบิได้ที่นี่เลยครับเนี่ยไฮนิว craft ที่นี่เลยครับฟรีนะ craft ทั้งหมดก็คือ4ตัวตัวแรกเป็น main แล้วก็อีก3ตัวทำ3ดาวนะครับเป็นน่าจะเป็นตัวแทงที่เก่งที่สุดของ UC แหละตัว craft ตัวนี้นะครับ ไนติงเกลนี่สายโจมตีเลยครับนี่โอ้โหโคตรแรงอ่ะหมีบอกเลยแถมเท่โคตรลองคิดสภาพนะ ไนติงเกลไฮนิวกันดั้ม2ตัวซาซาบี้โอ้โหแค่นี้แม่งคือทีมมันหล่อมากเลยหมีพูดถูกว่าทีมแม่งโคตรเท่อะมันคือทีมแบบของ UC จ๋าๆเลยครับ ใครเห็นก็อยากเล่นใช่ไหมนี่มีตัวนี้ด้วยของ ULT นะครับเบต้า ยังไม่มีคนลองหรอกหมีก็ไม่มีเงิน <laughs> อ่ะสรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรี ID สำหรับคนที่จะหาหมีก็แนะนำถ้าเกิดขี้เกียจก็เนี่ยเลย ไฮนิวกันดั้ม3แล้วก็ยานแม่ไบค์1แต่ว่าถ้าจะเอาแบบดุดันแบบเล่นยาวๆแนะนำให้เอายานแม่ไบค์3ดาวไปเลยครับ แล้วไฮนิวกันดั้มซาซาบิเพื่อนๆจะทรงมีประสิทธิภาพมากสามารถใส่ไฮนิวกันดั้มแทงได้ด้วยแต่ว่าไม่สามารถใส่ไนติงเกลได้นะครับแต่ว่าใส่ซาซาบิเป็นสาย sup ได้ซาซาบิสาย sup ตัวสร้างใส่ได้ครับประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม อ่ะต่อไปนะครับสมมุตินะอันนี้มีสมมุตินะสมมุติเพื่อนๆอาจจะแบบไฮนิวกันดั้มเพื่อนๆ2 1ดาวแบบหมีใช่ไหมอย่างนี้เราต้องหาปลดอีก1ดาวอีก2ตัวใช่ไหมก็มีในส่วนการไปเปิดครับแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงเราสามารถเอาเจ้า UR นี่ limit เฟืองเอามาใส่ได้วิธีการหาก็คือแค่ไปซื้อที่ร้านเองครับเนี่ย มันจะได้จากการเล่น Arena League ครับ เดี๋ยวมีภาพไปแล้วหมีไปซื้อมาอันนึงแล้วเนี่ยใส่1ดาวเท่ๆไปก่อน นี่ครับ นี่อันนี้ฟรีเลยครับแต่ว่าเราใช้แต้มของ Master League ในการแลก1นะครับต่อไปก็คือเอาเหรียญลุงแรกครับแล 1,000 อ่ะเดี๋ยวหมีกดแลกเลยครับเพราะว่าหมีก็จะอัดให้ไฮนิวกันดั้มอยู่แล้วแหละพอดีหมีชอบนะครับ ซึ่งเจ้าแต้มลุงตรงนี้หามาจากอันไหนใช่ไหมครับก็สามารถย่อยหุ่นได้เลยครับหุ่นตัวไหนไม่ใช้กดย่อยไปเลยแค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นหุ่นถ้าเป็นหุ่นที่ drop มันไม่ให้นะต้องเป็นหุ่นที่เปิดนะครับจากกาชาแค่นี้ครับย่อยได้ 1,000 แล้วก็แลก ต่อไปเป็นในส่วนอะไรตอนนี้มันมีแค่2วิธีนะแต่ว่าเจ้าวิธีแลกเหรียญตรงนี้จะมีให้แลกอีกเหรียญนึงครับแต่ว่าอีกเหรียญนึงจะ 2,000 ส่วนใหญ่เขาจะไม่แลกกันเขาจะแลกแค่1,000 เดียวประมาณนี้นะครับ คือมีจะบอกว่า status ยานแม่ 44% น่ะมันดีครับเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีหุ่น New Type เก่งๆอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมียานแม่ไบ 14% มีหุ่น New Type มาก็สามารถใส่ได้ก็เก่งเลย status มันขึ้นเวอร์เหมือนยานแม่รักสมัยก่อนอ่ะ 44% นะครับ อ่ะโอเคครับจบเรียบร้อยเดี๋ยวมีขออนุญาตใช้สูตรตรงนี้เลยมีคนขอมาอยากให้พี่หมีเปิด1โลครับบอกว่าพี่หมีครับเปิด1โลดีกว่าเยอะโอเคจัดไป ตอนนี้ก็ยังขำชินอยู่นะเนี่ย <laughs> นี่ <laughs> นี่เป็นแทงโคตรโคตรฮาเลยอ่ะโอ้ผมนี่แบบลุกขึ้นยืนเลยนะ ถ้าอย่างนี้ไม่มีคนทำหรอกคนก็ไปทำแต่พวกเนี่ยฝั่งเช้าแท็กไปทำแท้งไปทำไฮนิวกันดั้มเท่กว่าไหม หมิวพูดถูกว่าไปทำไฮนิวกันดั้มไปใส่ยานแม่ PHY หรือว่าไปใส่พวก UC ก็ได้ถูกไหมครับหรือว่า ก็คิดว่าดิทินี่ก็น่าจะเป็นแท้งที่เก่งที่สุดของภาคพวกกันดั้มซีดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็คนละภาคกันโอเคเข้าใจได้อยู่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสูตรเปิด1โลรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าหมีจะได้อะไรบ้างดูซิว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่ามีคนถามครับกดเลยครับไม่รอพำเพลงแล้วเพราะว่าต้องกดตั้ง30กว่ารอบ skip ไปเลยโอ้โห ต้องขอมนพระเจ้าอะไรไหมไม่ต้องครับเพราะขอไปก็ไม่ให้อยู่ดี <laughs> ไฮนิวกันดั้มขออีกตัวหนึ่งได้ไหมถ้าหมีได้อีกตัวก็คือตอนเนี้ยหมี มีแต้มเหรียญลุงอ่ะหมีแรกได้อันหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดหมีเปิดได้อีก2ก็ max จู้เปิด ตอนนี้เปิดไปแล้ว 3-4 โลนะครับไม่มีผลอะไรอย่างใดเลยนะครับ กูยังเสียวเลยจะได้ลุงสักอันไปวันนี้เอาลุงก่อน ลุงสตัวก่อนไหมพี่ชายทั้งหลาย โอ้โห วันนี้หมีแนะนำว่าอย่าเพิ่งดีกว่าไหมครับ <laughs> หมายถึงว่าอย่าเพิ่งเปิดอะหมีว่าแล้วถ้าจะเปิดเราเปิดพรุ่งนี้ดีกว่าคนที่จะเติมเงินอะหมีว่าวันนี้คนเปิดหนักบันไดอาจจะปรับเรทโหดครับคิดว่านะ หรือว่าเป็นหมีคนเดียวหรือเปล่าแต่หมีไปดูใต้คอมเมนต์คลิปล่าสุดหมีก็หลายคนที่เป็นนะครับชะตาเดียวกัน โอ้นี่10 โลไม่มีผลเลยนะเนี่ย ยานแม่ไบหมียังไม่ได้สักอันเลยนะอินเพาหมีก็ยังไม่ได้ครับได้แค่ไฮนิวอันเดียวตัวเดียวเลย หมีถึงบอกไงว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ก็ไปรีเอาไฮนิวกันดั้ม3ดาวไปเลยก็ได้ครับ เอายานแม่ใบสักลำหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะแบบอยากจะสุดจริงก็ยานแม่ใบ3เลยแล้วไม่เสียใจแน่นอนหมีบอกได้เลยเพราะว่าตัว New Type เก่งๆเยอะๆมันเยอะครับของกันดั้มอ่ะ โอ้โห1 โลนี่เงียบกริบเลยว่ะ อุ้ยเมริวเชียง อันนี้ดิ ซีเดทินี่ใช่ไหม กูมีโอกาสบ้างไหมวะเนี่ย มันสิ้นหวังจังวะเป็นการเปิดกาชาที่สิ้นหวังมากเลยเพื่อนๆรู้ป่ะนี่มันหนักกว่าไอ้สไตล์ฟรีดอมอีกนะ โอ้โห อันนี้แบบมันไม่มีลุ้นเลย <laughs> เหมือนอารมณ์เหมือนเราเป็นแบบทหารกีกี้อ่ะในศึกสงครามแล้วไปเจออามูโรเลกับชางั้นนะเหมือนไม่มีทางชนะเลยอย่างนั้นนะ โอ้ นี่ครับ400โลได้อินเพา3โอ้นี่เรามีเพื่อนแล้วเห็นไหมแต่ อะไรเนี่ย ให้นิว2โอ้โหหินเพา3โอ้โหทำไมเขาเป็นคนที่ดวงดีขนาดนี้อ๋อแต่เขา400โลใช่ไหม มีแค่300โลแล้วเนี่ยพี่ชาย <laughs> มียังอยู่ที่เดิมอุ้ยลูน่ามาเรียลูน่ามาเรียชางอยากได้นักบินเนี่ยแหละ โอ้โหไม่ออกลุงแล้วว่ะเปิดจนซิดไปหมดแล้วเนี่ยหรือว่าเป็นที่หมีเองวะ ความเกลือตรงนี้ ความเกลือตรงนี้ต่อให้เกิดเฮ้ย loading ว่ะตะกี้เห็นโหลดครับเพื่อนๆผมว่า ปริง โอ้อาโมโรมึงจะไม่ปิงเปิงบ้างเหรอมึง พลังนิวไทยมาได้เลยนะเว้ยเพื่อนไม่ต้องเกรงใจหมีเลยอะเปิดรับทุกข้อเสนอมากเลยตอนเนี้ยโอ้โห โอ้โหไม่แบบ กูเป็นการเปิดที่สิ้นหวังมาก กูแบบ นี่จะได้ลุงสักตัวไหมวะเนี่ย จนหมีเปิดอีกตัวหนึ่งหมีไปแลกได้แล้วเนี่ยหมีไปแลกยานแม่ไบค์เก็บไว้ซะยานเอาไปเล่นดีกว่าไหมเนี่ย ค้างครับค้างไปแล้วตอนนี้เกลือจนค้างอ่ะ โอ้ย โอ้ยกดเลื่อนไม่ได้ด้วยเอ้าเครื่องกู โทษครับหมีค้างมากเลยตะกี้ขยับไม่ได้เลยผัดหน้าจอนิดนึงขออภัยนะครับ ผัดหน้าจออาจจะดีขึ้นหรือเปล่าดวงอาจจะมาแล้วไงเอาแล้วไงนี่หมดไป 5,000 แล้วไม่ได้เอ้ย loading ครับไม่โหลดไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยวะ เขาบอกว่าโหลดมันจะได้ตัวละครที่เราไม่ได้ใช่ไหม ถามจริง โอ้โหต้องไปการันตี200จริงเหรอวะเนี่ยเนี่ยนะอันนี้ตัวอย่างให้ดูเลยใครที่คิดจะรีเนี่ยรีเถอะครับ แล้วเอาโมโลไฮนิวกันดั้ม3ดาวยาน1ดาวถ้าเกิดคุณมีความว่างจัดก็ยานแม่ใบ3แม่งเลยเอาโมโล3ไปเลยจบ อินเพาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับเอาชินเอานักบินไปสักคนหนึ่งก็ยังโอเคครับชิบหายกูเปิดไม่ได้เอาไม่ออกเลยอะ วันนี้มันเกลือเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ หมดหนทางเลยอะ เดี๋ยวนะ นี่หมีหมดไป 6,000 แล้วนะไม่ได้เลยเลยครับไม่ได้จริงๆอ้าวฮาโร่อีกแล้วมาสูตรฮาโร่มาจัดหนักจัดเต็มไปเลยมา สูตรฮาโร่นี่เราจะเปิด 9,000 เพชรโดยเอ้ย 10,000 เพชรโดยที่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเนี่ย ขอตัวเดียวมาขอแค่ตัวเดียวเองนะขอแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวไฮดิวกันดั้มปะจบๆเลย ตือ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  ตือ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  พระเจ้านี่คือเขาเรียกว่า rate นี่มีเปิด 3,000 ไปเลยไหม มาเอ้ยไม่เอาบอกเพื่อนๆสูตร1โลก็ต้อง1โลต่อไปนะครับเรา เป็นคนจริงเราพูดเราต้องทำนะครับ จะโล2โลไม่ช่วยอะไรเลยหมีเลยขอเอานี้ขอ UR ตัวหนึ่งแล้วกันมันจะได้ไม่เขินมากครับ UR ก่อนตอนนี้นะ1ตัวก่อน โอ้โหแค่ UR มันก็ไม่ออกเลย มันต้องเปิดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงว่ะ ยานแม่ไบค์หมียังไม่ได้เลยแต่ถ้าไม่มียานแม่ไบค์ไม่เป็นไรครับหมีไปเล่นยานเบโทชิก้าได้หมีไม่มีปัญหาเลยครับไม่เป็นไร ยานเบโทชิก้าใส่ไอ้นี่ได้ด้วยไอ้อะไรนะไนติงเกลพอดีหมีชอบพอๆกับนัวแหละ โอ้บรมคู่กันนี่เท่อะเพื่อนๆลองคิดภาพดิเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่กูเท่ความเท่กูบอก100อีชินไม่ต้องขึ้นยานช่างมันไม่เป็นไรกูไม่ซี แต่จริงๆก็อยากได้ดิทินี่ <laughs> พูดแล้วก็ขำว่าดิทินี่สายแทงนี่ชิน กูไม่แจ้งเกิดสักทีวะการ์ตูนก็ไม่แจ้งกูผ่านแล้วเกมก็ไม่แจ้งอีก เฮ้ยเอาจริงๆนะเว้ยมึงจะให้กู UR สักตัวจริงๆเหรอวะกูถามจริงจากใจหมีตาดำๆเลยเนี่ย โอ้ ส่วน1โลก็ไม่สามารถยับยั้งความเกลือของหมีได้นะครับกู เฮ้ยขอ UR ตัวหนึ่งมา กูเขินเลยได้ที่ไม่ได้สักตัวเนี่ย เฮ้ย10,000เพชรมันไม่ได้ <laughs> เนี่ยวันนี้หมีกดสูตรหมีกดฮาโร่ไป2รอบแล้วนะฮาโร่รอบแรกคลิปที่แล้วนี่ฮาโร่รอบที่2นะครับไม่ช่วยเลยฮาโร่ โอ้โห เปิดแล้วเครียด <laughs> เป็นเกมกาชาที่กูรันทดที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรรันทดไปกว่านี้ละไออันนั้นน่ะซิลเวอร์แอนด์บัตว่ารันทดแล้วนะเจอ แกนดั้มเข้าไปหงายเลยบันไดเล่นกูแล้ว บันไดแม่งเล่นแล้วไม่โหลดเลยอะไรเลยแบบ กดออกก่อนได้ไหมเนี่ย เอาบโลวันนี้พลังนิวไทไปไหนวะปิ๊งหน่อยดิ โอ้ให้มันแบบมันมีลุ้นอะไรกับเขาบ้างดิวะ โอ้ โอ้ มันไม่มีทางเลยเหรอวะที่กูจะได้เนี่ยโอ้โห เขาบอก160โลมีโอกาสได้สูงครับว่าไปนั่น เปิดจะ200โลแล้วเนี่ย โอ้ย เครียด อันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าเปิดเป็น10,000เพชรนะครับยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห บักชินก็ไม่ต้องพูดถึงอะคงไม่ได้ครับ โอ้โหหมดหนทางจริงนี่สรุปนี่คือ10,000เพชรสูตร1โลเอาไม่อยู่อ่ะ สูตร1โลสรุปใช้ไม่ได้เฮ้ยมีโหลดนิดนึงว่ะเอายานแม่ไบค์มาหน่อยดิเอาโบโลกูขอ UR หนึ่งกูอายเขานะเนี่ย คนบ้าเลยเปิดตั้ง10,000โลไม่มีออก <laughs> ไม่ออกว่ะ สรุปนะครับสูตร1โลหมีไม่ได้ผลนะแต่เพื่อนๆไปลองดูอาจจะได้ผลก็ได้เอามูโร่จังหวะสุดท้ายของชีวิตแล้ว ลุง จบครับเรียบร้อยแต่ว่าแตกจริงนะอันนี้แตกแบบสิ้นสลายเลยอะอาณาจักรซีออนเลยอะ ไม่เหลือทางสู้เลยครับ โอเคครับก็เรียบร้อยความเกลือเรียบร้อยให้เพื่อนๆประจักษ์เอาเผื่อมีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ SD Gundam Eternal ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวหมีไปอัดไฮนิวเป็น2ดาวก่อน พอดีหมีแลกเหรียญมาแล้วไงดูโอ้โหเสียงครูเศร้า ไม่เป็นไรขอเปิดแค่ตัวเดียว3ดาวกูจบแล้วเนี่ยกูจะหลุดพ้นจากวังวนนรกแต่เอ้ยนี่อีกนิดนึงก็ได้แล้วแรกก็จบไปเลยดีกว่าไหม เอาดิ อ่ะโอเคครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ SD Gundam Eternal คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยน วันนี้ใครเกลือบ้างครับมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยเร็วอยากสารใครสานฝันวันนี้โคตรเกลือนายมีหมีเป็นเพื่อนแน่นอนอย่างน้อย1คนแล้วครับความเกลือตรงนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับอยากให้ทำแก้เดี่ยวเกมนี้ก็บอกได้เด้อ